Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ครับเรามาดู Spot ETF กันหน่อยนะครับ ที่จริงแล้วเมื่อวานมันก็หยุดกันแล้วแหละนะครับ แต่เป็นการสรุปยอดของวันที่ 12 แล้วกัน วันที่ 12 ดูดีครับ ทาง Grayscale ซื้อเพิ่มมาอีก 400 Bitcoin นะ แล้วก็ BlackRock ซื้อมา 2,000 Bitcoin แล้วก็ Fidelity ซื้อมาอีก 2,000 นะ โอ้ยรอบนี้ซื้อกันเยอะนะครับ ซื้อกันหนักหน่วงนะ ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าคลายน่าจะเป็นการคลายความกังวลละกันนะครับ เกี่ยวกับทางด้านเยอรมนีเนาะที่เขาล้างพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูยอดค่อนข้างสวยงามเลยนะ total ในการซื้อมาเป็นยอดดอลลาร์นะครับ ก็คือ 310 ดอลลาร์นั่นเองก็ซื้อกันหนักหน่วงพอสมควร ในเมื่อวานนี้นะก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างดูดี ส่วนวันจันทร์นะต้องดูกันอีกทีวันจันทร์นะครับ ส่วนทางด้านฮ่องกงเองนะครับ ก็มียอดซื้อเพิ่มเข้ามายอดรวมนะ ถ้าตีเป็นดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ที่ 7 ล้านดอลลาร์นะครับ ซื้อมาเยอะพอสมควรนะ ส่วนเจ้าที่ซื้อมาหนักๆก็เป็นของ China นะครับ China AMC นะครับ ก็ซื้อมา 2 วันติดแล้วเนาะ3วันติดแล้วเนี่ย ซื้อเพิ่มเข้ามานะครับ โดย ทางโซนเอเชียก็ซื้อกันอย่างต่อเนื่องดูทรงแล้วเหมือนกับว่าตลาดใกล้กลับตัวเต็มที่แล้วหรือเปล่า จุดกลับตัวเต็มที่แล้วนะ ก็น่าจะจุดจบ เขาเรียกว่าถึงจุดจบของขาลงละ หรือว่าการย่อที่จะกระโดดในครั้งนี้น่าจะถึงจุดจบละ ก็เตรียมตัวที่จะไปต่อกันแล้วหรือเปล่านะ ก็สังเกตจากทางด้าน <coughs> ของ ตลาดของ ETF เนี่ย ก็เขียวๆขึ้นมาแล้ว แล้วก็แท่งใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ก็เข้ามาเนาะค่อนข้าง น่าจะเป็นการ confirm ว่าใกล้ถึงขากลับละ จุดย่อน่าจะต่ำสุดแค่นี้ละ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Mt. Gox อีกทีนะ ว่าเขาจะ เทขายแบบถูลู่ถูกังขายเหมือนเยอรมนีหรือเปล่านะครับ โดยล่าสุดนะ Bitcoin Magazine นะได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าทางด้านเยอรมันเทขายหมดกระเป๋าแล้วเทหมดหน้าตักแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีการเทขายต่อแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่มีเห็นมาแซะๆมีคนโอนให้กระเป๋านี้ กระเป๋าเยอรมันเนี่ย <coughs> ติดไม้ติดมือไว้สัก2 ดอลลาร์มั้ง โอนบิตคอยให้นะครับ เหมือนป่าใจดีนิดนึงนะ ดีกว่ามันเกลี้ยงหมดเลยนะ โอนให้นะ2 ดอลลาร์นะ ก็มีคนแซวๆกันเนาะ ก็ถือว่า ดีละ <laughs> วิกฤตทางด้านเยอรมันเทขายนี่ก็จบลงละ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นของ Mt. Gox รอดูของ Mt. Gox แล้วกัน ว่าจะทำให้ เกิด bull run หลังจากนี้หรือเปล่านะเขาก็บอกว่าเนี่ย bullish เตรียมมาแล้วนะครับ ก็น่าจะ เป็นไปตามคาดนะครับ ล่าสุดนะ ทางด้านกลตนะครับได้ทำการประชุมลับนะ Closed Door Meeting นะ Speak นะครับ ก็อย่างว่าแหละที่เขาบอกนะ ประชุมลับนะ กัน ไม่รู้ว่ากันเองหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับ Ripple นะ แล้วก็มีของ Binance ด้วย แล้วก็ Crypto Market ต่างๆนะครับ ที่พูดถึงนะ หลักๆ น่าจะเป็นของRipple เองนะครับ ที่เขาประชุมลับอยู่นะครับว่า เฮ้ย ตกลงแล้วเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเปล่านะครับ โดยทำให้ แนวโน้มเนาะ แนวโน้มออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างเป็นบวกนะครับ เลยสำนักข่าวของ Crypto News นะครับ Crypto News CoinGlass เนี่ย วงเล็บของ CoinGlass เนี่ยได้ออกมาทวีตนะครับออกมาโพสต์นะบอกว่าRipple กับ SEC นะครับทนายความชั่งน้ำหนักนะครับ กับโอกาสที่ผู้พิพากษา เตอเลสเนี่ยครับตอเลสเนี่ยจะออกคำตัดสินหรือคำสั่ง ในวันนี้นะครับ และระงับข้อพิพากษาระหว่างทั้งสองฝ่ายลง หรือว่ายุติการฟ้องร้องหรือว่ายุติการ ไปต่อนั่นเอง เลยทำให้ราคาของ XRP เนี่ยพุ่งทะยานมากถึง 10%นะครับ ใครที่มี XRP อยู่นี่ถือว่าโชคดีมากๆนะ ตอนนี้breakout ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ XRP นะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟของช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ 11โมงครึ่งนะ วันนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นว่า XRP นั้น breakout ขึ้นไปแล้ว เตรียมตัวพุ่งทะยานขึ้นไปต่อนะครับ โดยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะไปแตะเกือบ7เซน70 เซนเนาะ เกือบ1ดอลลาร์เลยนะก็ถือว่าใครถือครองก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ ก็ เตรียมตัวพุ่ง to the moon ในครั้งนี้นะครับ ต่อมานะเป็นข่าวดีสำหรับสาวกชิบะอินุนะล่าสุดทางคุณ ไซโตชิคุสมะนะ เขาได้ออกมา พูดว่าเขาได้คุยกันกับคุณอีลอนมัสก์แบบฮาๆ ก็มีข้อสงสัยหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยที่เขาบอกว่าคุณไซโตชิคุสมะนะเขาบอกว่า meme king นะบอกว่า @ซาโตชิคุสมะนะกล่าวว่าฉันไม่ใช่อีลอนมัสก์นะ แต่ฉันก็ได้คุยกับเขามาแล้วนะ ได้แสดงความเห็นว่าควรทำอย่างไรต่อนะหลังจากนี้ เลยทำให้มีคน FOMO เขาเรียกว่ามีคนตีความออกมาค่อนข้างเยอะว่า ทางด้านคุณอีลอนเนี่ยก็น่าจะวางแผนคุยอะไรกับคุณไซโตชิคุสมะหรือเปล่า ในการที่จะเตรียมทำธุรกิจกันอยู่นะ แต่ยังไงก็ตามนะครับที่แน่ ๆ แล้ว เราก็วิเคราะห์ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ คุณอีลอนมัสก์ไม่ใช่คุสมานั่นเองนะครับ แต่ยังไงเขาก็บอกว่า เออเขาได้พูดคุยกัน สัมมนากันโดยคาดการณ์ว่าเนาะว่าตอนนี้น่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ เพิ่มเติม นะครับ ว่าทางด้านเหรียญชิบะเนี่ย จะไปเป็นส่วนหนึ่งของเทสลาหรือเปล่า <coughs> ส่วนหนึ่งในที่นี้ก็คือส่วนหนึ่งในการไปซื้อขายหรือว่าเป็นปัจจัยในการซื้อสินค้าของคุณอีลอน มัสก์หรือเปล่านะครับ นี้ก็รอติดตามกันดูนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วข่าวของคริปโตเบสิกเนี่ย ก็เขาก็ชื่นชอบชิบะอยู่แล้วเนาะก็มาข่าวชิบะเยอะแยะลืมล่ำนะครับ ก็สังเกตฟังหูไว้หูแล้วกันว่าคุณอีลอน มัสก์เขาจะลุยกับชิบะอินุหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะจับชิบะอินุเป็นน้องหมาตัวที่ 2 นอกจากด็อกคอยหรือเปล่านะ ที่เขาอุปถัมภ์เลี้ยงดูอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้อง ดูกันต่อไปนะครับสำหรับข่าวอัปเดตทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ